หลังจากที่เราได้รับทราบ ตัวปัญหาแล้วเนี่ยนะครับ โดยพิจารณาจากข้อกำหนดของปัญหา อันประกอบไปด้วยลักษณะของข้อมูลขาเข้า และผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ขั้นตอนต่อถัดมาเนี่ยนะครับ ก็คือการหาวิธีแก้ไข ซึ่งก็คือการออกแบบตัว algorithm นั่นเอง algorithm โดยนิยามแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือลำดับการทำงาน หรือจะเรียกว่าเป็นขั้นตอนการทำงาน ที่มีหน้าที่แปลงหรือเปลี่ยนข้อมูลขาเข้าที่ได้รับเนี่ยนะครับ ไปเป็นผลลัพธ์ที่ต้องการของปัญหานั้นๆ ทั้งนี้ในวิชานี้เนี่ยนะครับ เรามุ่งที่จะออกแบบ algorithm ที่นำไปเขียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ดังนั้น ก็ขอพูดสั้นๆว่า algorithm ก็คือขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเอง แต่นี่การบรรยายตัว algorithm เนี่ยนะครับ ก็สามารถกระทำได้หลายวิธี อาจจะกระทำได้ด้วยการเขียนเป็นผังงาน ที่แสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน เนื่องจากผังงานเนี่ยนะครับ มี รูปลักษณะของสัญลักษณ์ที่ใช้เนี่ยนะครับ เป็นสากล นะ หนักหลักในหลากหลายวงการเลยนะครับ ก็จะทราบว่า เครื่องหมายขนมเปียกปูนแบบนี้เนี่ยคือการตัดสินใจนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้คือขั้นตอนการทำงานทั่วไป มีเส้น โดยที่จะรู้ว่าใครทำก่อนทำหลัง โดยดูตามลูกศรที่ชี้ไป นะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยเรามองเราก็จะทราบเลยว่าตรงนี้เป็นวงวนนะเพราะจะวนกลับขึ้นมาทำใหม่ นะทำต่อนะครับกับเมื่อทำนะครับ เมื่อเงื่อนไขนี้เป็นเท็จปั๊บเนี่ยจึงจะออกมานอกวงวนแล้วคืนผลลัพธ์กลับไป แต่ ในบางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะสะดวกกว่าที่เราจะบรรยายตัว algorithm เนี่ยนะครับด้วยรหัสเทียม หรือที่เรียกว่า pseudocode สำหรับวิชานี้เนี่ยเราจะเขียนรหัสเทียมอยู่ในรูปแบบที่คล้ายๆกับภาษา C นะครับหรือภาษา Java นะเพราะจะเป็นรูปแบบที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป โดยเราจะละเลยรายละเอียดของตัวภาษา เช่น เราจะไม่จำเป็นต้องประกาศตัวแปร นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง มีเซมิโคลอนปิดท้ายคำสั่งอะไรทำนองนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะละเลยไม่จำเป็นต้องเขียน วงเล็บปีกกาเปิดปีกกาปิดครอบกลุ่มคำสั่งก็ได้ แต่อาศัยการย่อหน้าของกลุ่มคำสั่งนะครับ เพื่อบ่งบอกไว้ว่ากลุ่มคำสั่งนี้ทำงานหลัง if หรืออยู่ใน while loop ก็ได้ในบางลักษณะ คือขอให้เพียงแต่สื่อสารเข้าใจนะครับว่ารหัสเทียมที่เขียนอยู่เนี่ยมีลักษณะอย่างไร อย่างตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pseudocode ที่บรรยาย algorithm หนึ่งนะครับที่รับพารามิเตอร์ 2 ตัวคือ n กับ m นะครับ มีการทดสอบนะ เพื่อที่จะทำในวงวนนี้ m มากกว่า0ก็จะทำต่อนะครับ ก็จะทำขั้นตอน 3 ขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่า mod นะเพื่อเป็นที่รู้กันว่าคือ modulo operator นะครับ คือหารแล้วแต่เอาแต่เศษ นะก็จะทำวงวนนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเงื่อนไขนี้เป็นเท็จปั๊บ ก็จะออกจากวงวน แล้วก็คืนการทำงานตามด้วยผลลัพธ์ ที่เก็บอยู่ในค่า n อาจจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับทั้ง flowchart นี้นะครับ แล้วก็ทั้ง pseudocode ตัวนี้เนี่ยก็เป็น ตัวที่ algorithm ที่บรรยาย ขั้นตอนการหา หารร่วมมาก ของจำนวน n กับ m นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน algorithm ที่ เก่าแก่มากนะก่อนคริสตกาลเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็น algorithm ของคุณยูคลิด หรือในบางครั้งเนี่ยนะครับ เราอาจจะบรรยาย algorithm ด้วย คำบรรยายก็ได้ แต่โดยทั่วไปนะครับก็ไม่แนะนำให้เขียนนะ เพราะว่าการบรรยาย algorithm ด้วยคำบรรยายเนี่ยจะเหมาะเฉพาะกับ algorithm ที่ ง่ายๆนะครับ บรรยาย 2-3 บรรทัดแล้วเข้าใจหลักการจริงๆ แต่ถ้าซับซ้อนแล้วเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความกำกวม นะครับ อันยังไงก็ตามจะขอนำเสนอ algorithm การหารากที่ 3 ครับ โดยการใช้รากที่2นะสมมุติว่า เรามีเครื่องคิดเลขนะครับ ถูกๆสักเครื่องหนึ่ง นะที่มีแต่ปุ่ม หารากที่ 2 เท่านั้นเนี่ยนะครับคำถามก็คือ เราจะหารากที่ 3 ได้อย่างไร ตัวอย่างเช่นเครื่องคิดเลขอันนี้นะครับ ซึ่งมีมากับ ตัว ระบบปฏิบัติการนะ สมมุติว่า เราจะใช้เครื่องอันนี้นะครับ ซึ่งมีแต่ปุ่ม square root ตรงนี้นะครับนะแล้วเราจะหาได้อย่างไรนะครับ ก็สามารถบรรยายขั้นตอนการหารากที่ 3 ด้วยปุ่มรากที่2นะครับ และการคูณนะฮะดังนี้ครับ ก็เริ่มด้วยการกดจำนวนที่ต้องการหารากที่ 3 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม รากที่ 2 1 ครั้ง แล้วกดปุ่มคูณ กดปุ่มรากที่ 2 2 ครั้ง แล้วกดปุ่มคูณ กดปุ่มรากที่ 3 4 ครั้ง แล้วกดปุ่มคูณนะครับ กดปุ่มรากที่ 2 8 ครั้ง แล้วกดปุ่มคูณกะทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปคงเป็น 16 ครั้ง แล้วกดปุ่มคูณ 32 ครั้ง แล้วกดปุ่มคูณนะฮะ เนื่องจากความละเอียดของการประมวลผลข้อมูลในเครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับ หากเราด้วยค่าใดก็ตามเนี่ย หากเรากดปุ่มรากที่ 2 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ จะจบลงด้วยใกล้เคียงกับ1นะ ถ้าเราคิดว่าเราได้ความละเอียดพอแล้วเนี่ยนะครับ ก็ หยุด กระบวนการที่นำเสนอมานี้ได้นะครับแล้วปิดท้ายด้วยการ กดปุ่มคูณครั้งสุดท้ายแล้วตามด้วยการกดปุ่มรากที่2อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้คำตอบครับ ก็ขอแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่นในที่นี้เราอยากจะหารากที่3นะครับของ27ก็แล้วกันนะครับ27นะครับให้กดปุ่ม รากที่2 1ครั้งนะครับปึ๊บนะฮะตามด้วยคูณนะ1ครั้งนะครับรากที่2 2ครั้ง1 2คูณ1 2 3 4คูณ1 2 3 4 5 6 7 8คูณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16คูณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ยังกดไม่ครบนะครับแต่ขอให้สังเกตสิครับเห็นไหมมันใกล้เคียง1ขึ้นเรื่อยๆนะครับ17 18 19 20 21 22เห็นไหมฮะ23 24 25 26 27 28 29 30 31 32สมมติเราพอเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม คูณครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็กดปุ่ม square root อีกครั้งหนึ่งปึ๊บเห็นไหมฮะก็จะได้ค่าใกล้เคียงกับ3ละ 2.99 นะซึ่งก็คือค่าประมาณของรากที่3ของค่า27แล้วเจ้าขั้นตอนวิธีนี้นี่มันใช้งานได้ยังไงนะครับถึงได้เป็นเช่นนี้นะครับอันนี้ความจริงมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ด้วยทางคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าเราการกด ปุ่ม square root นะครับ1ครั้งเนี่ยก็คือการคำนวณรากที่2ของ x ก็คือเขียนว่า x ยกกำลัง 0.5 1/2 นั่นเองนะครับถ้าเรากด2ครั้งเนี่ยครับตามด้วยคูณเนี่ยนะครับก็จะเสมือนกับ การคำนวณค่านี้ครับ นะฮะผมคงไม่ลงในรายละเอียดนะครับถ้ากดปุ่ม4ครั้งเนี่ยก็จะเป็นค่านี้ นะฮะ8ครั้งก็คือค่านี้ นะถ้าเรากดปุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ค่าที่ละเอียดขึ้นมีพจน์ที่ตามหลังมาเรื่อยๆนะแต่เนื่องจากเราสามารถแสดงให้เห็นได้ในทางคณิตศาสตร์นะครับว่า x ยกกำลัง1/3เนี่ยจะเท่ากับ x ยกกำลังค่านี้ครับ นะฮะแต่การกด ไปจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับจะพบว่าพจน์นี้เนี่ยยังขาด1/2ยกกำลัง1อยู่นะครับอันนี้ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเลยต้องปิดท้ายด้วยการกดปุ่มรากที่2อีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นตรงนี้ก็จะมียกกำลัง3ตรงตามสูตรอันนี้ นะครับรายละเอียดตรงนี้ผมขอไม่นำเสนอในรายละเอียดของทางคณิตศาสตร์นะครับแต่กำลังจะบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นการบรรยายลักษณะของ algorithm แบบหนึ่งนะครับซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ ไม่ควรจะเขียนในลักษณะนี้นะครับเพราะว่ามันยืดยาวนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็เขียนอยู่ในรูปแบบของ pseudocode หรือว่าเขียนเป็น flowchart แต่สำหรับวิชานี้เนี่ยเราจะเน้นการบรรยาย algorithm ด้วย pseudocode เป็นส่วนมากนะครับ อาจจะขอกลับมาที่ปัญหาการหาตัวหมู่มากที่เราได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเสนอวิธีการอันหนึ่งนะฮะ algorithm หนึ่งนะครับซึ่งเป็น algorithm ง่ายๆ จะว่าไปแล้วเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกกันว่า brute force นะครับก็คือการลุยทุกรูปแบบเลยนะฮะก็คือเราจะใช้อาศัยหลักการของการนับ ว่าข้อมูลแต่ละตัว มีอยู่กี่ตัว นะครับ ก็ตัวเล็กน้อยนะครับว่าตัวหมู่มากนะ เราก็จะพิจารณานะครับว่ามีข้อมูลไหนบ้างใน array นี้เนี่ยนะครับที่ปรากฏเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะอย่างในกรณีนี้ก็จะพบว่า3เนี่ยนะครับ เป็นตัวหมู่มากเพราะมีตั้ง4ตัว นะเพราะ array นี้มีแค่7ช่องเท่านั้น7ตัวนะก็ปรากฏเกินครึ่ง วิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีนับนะครับนับว่า1มีกี่ตัว นะปึ๊บนับไปรอบหนึ่งปั๊บปึ๊บเราก็จะรู้นะครับว่า1มี2ตัว หลังจากนั้นก็กระเถิบกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดูซิว่านับ4มีกี่ตัว นับรอบหนึ่งก็จะพบว่ามี1ตัวเท่านั้น นะอีกรอบหนึ่งนะครับก็3มีกี่ตัว ปึ๊บก็พบว่ามี4ตัวถึงตอนนี้ก็สรุปได้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า4ตัวเนี่ยนะครับนะก็สรุปได้ว่า3เนี่ยเป็น ตัวหมู่มากเพราะว่า4มันเกินครึ่งแล้วก็คืนค่าจริงกลับไป แต่สำหรับกรณีที่เราหาไม่มีตัวหมู่มากนะครับก็ใช้กระบวนการเดียวกันครับ นับว่าแต่ละตัวมีทั้งหมดกี่ตัวนะก็เริ่มจากตัวที่1นับ1ดูซิรอบหนึ่งก็มี2ตัวนะครับ4ดูซิก็มี1ตัวนะฮะ7ก็มี1ตัว3มี2ตัว1มี1ตัวนะครับแล้วก็2มี1ตัวทุกๆครั้งในแต่ละรอบที่นับนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็ต้องวิ่งทั้ง array 1รอบ4วิ่งทั้ง array 1รอบนะครับ7ก็วิ่งทั้ง array 1รอบไปเรื่อยๆ สรุปจนครบไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่มี จำนวน ครั้งที่ปรากฏใน array เกินครึ่งหนึ่งนะครับเราก็คืน false กลับไปเพราะไม่มีตัวหมู่มาก เขียนเป็น algorithm ก็ได้อย่างนี้นะครับเราก็ตั้งชื่อฟังก์ชันนะว่าตั้งชื่อ algorithm ว่า has majority นะครับก็ถ้าคืนจริงนะครับก็แสดงว่ามี นะฮะคืนเท็จก็แสดงว่าไม่มีในที่นี้เรารับ array เข้ามานะครับชื่อว่า d เราเขียน index แบบนี้ให้เลยนะเพื่อต้องการชี้ชัดให้เลยนะครับว่า array นี้เนี่ย เป็น array ที่ index เริ่มที่1นะฮะจนกระทั่งถึงช่องที่ n นะครับก็หมายความว่า array นี้มี n ช่องนะครับ index เริ่มต้นที่1นะอันนี้เพื่อตัดความกำกวมว่า ภาษาที่เราใช้ใน index เริ่มที่0หรือ1ก็เขียนตรงนี้เลยครับจะให้เริ่มที่2เริ่มที่7อะไรก็ว่ามานะก็เขียนตรงไปตรงนี้เลยนะครับก็เป็นที่รู้กัน เรามีวงวนแรกนะครับก็เป็น for loop นะที่พิจารณา i นะครับตัวที่1ถึงตัวที่ n นะเราจะนับตัวที่1ทีหนึ่งก่อนว่ามีกี่ตัวแล้วก็ต่อไปก็นับตัวที่2ต่อไปนับตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นวงวนภายใน การนับก็ต้องลุยอีก1รอบนะครับในแต่ละ array ใน array นะครับโดยมีตัวแปรนับเริ่มต้นมีค่า0หลังจากนั้นก็ for loop อีก loop หนึ่งนะครับ j ก็เริ่มที่ตัวที่1ก็นับไปเรื่อยครับนะว่าไอ้เจ้าเราจะนับ di เนี่ยครับว่าปรากฏมีกี่ตัวนะเราก็นับว่า ช่องที่ i เนี่ยช่องที่ i เนี่ยมันเท่ากับช่องที่ j เปล่านะคือตัว di เนี่ยนะ j มี หลังจากที่มีวงวน j เนี่ยนะครับนะตัวที่ j เนี่ยเท่ากับตัวที่ i ไหมอาจเท่าไหมอาจเท่าไม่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 เท่าอาจเท่าไม่เท่าแล้วก็เลิก นะก็เสร็จไปหนึ่งรอบนะได้ตัวนับอยู่ที่ c ก็ติดตามด้วยการตรวจสอบซินะว่า c เนี่ยมันเกินครึ่งไหม นะครับถ้าเกินครึ่งก็คืนผลค่าจริงกลับไปนะครับหลังจากนับทุกตัวแล้วนะไม่ปรากฏตัวใดเลยที่เกินครึ่งนะก็จะคืนค่าเท็จกลับไปเป็น ผลสุดท้าย ก็โดยสรุปนี่ก็เป็น1 algorithm นะครับในการ แก้ปัญหาตัวหมู่มาก จะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับก็คงต้องวิเคราะห์ดูนะแล้วก็ ถ้าไม่ดีก็ออกแบบใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับ algorithm ที่เราต้องการเนี่ยนะฮะจุดประสงค์ยิ่งใหญ่เลยนะครับก็คือต้องการ algorithm ที่หาผลลัพธ์ที่ถูกต้องได้ นะ ทำงานในเวลาอันจำกัดนะครับคือไม่ใช่ เรียกใช้ algorithm แล้วเนี่ยแล้วมันทำงานติด loop นะครับอยู่ในวงวนไปเรื่อยๆไม่ยอมออกนี่เราไม่ยอมนะครับเราต้องใช้ algorithm ที่ให้ผลถูกต้อง ทำงานแล้วต้องสิ้นสุด และให้ผลถูกต้องและสิ้นสุดเนี่ยนะครับกับ ข้อมูลขาเข้าทุกรูปแบบของปัญหา นะฮะถ้าปัญหาบอกว่าจะรับจำนวนเต็มเก็บอยู่ใน array เนี่ยนะครับจำนวนเต็มที่เก็บอยู่ใน array ทุกรูปแบบ เอาตัว algorithm ต้องรองรับ การทำงานได้ ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ในเวลาอันจำกัด แน่นอนครับจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่ด้วยที่เขียนข้างต้นเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราต้องการตามมาเนี่ยเราก็ต้องการ algorithm ที่ทำงานถูกต้อง ทำงานได้รวดเร็วครับนะคำว่าในเวลาอันจำกัดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราต้องการรวดเร็วด้วย รวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และแน่นอนครับ คอมพิวเตอร์มันต้องใช้หน่วยความจำเราก็ไม่อยากใช้หน่วยความจำมากนะฮะเราก็ต้องการ algorithm ที่ใช้ปริมาณหน่วยความจำระหว่างการประมวลผลเนี่ยนะครับน้อยๆและถ้าเป็นไปได้เราก็อยากได้ algorithm ที่ทำความเข้าใจได้ง่าย นะครับไม่สลับซับซ้อนเกินไปจนบางครั้งถ้าซับซ้อนมากเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเขียนเป็นโปรแกรมที่ถูกต้องเนี่ยก็จะยากขึ้นตามลำดับ คำถามที่สำคัญ ที่ตามมาก็คือแล้วเราจะออกแบบ algorithm ได้อย่างไร วิธีหนึ่งก็คือศึกษาเทคนิค หรือกลวิธีในการออกแบบ algorithm ที่ เขาใช้กัน จากนั้นก็ศึกษาตัวอย่าง ของปัญหาและ algorithm ที่ใช้เทคนิคเหล่านั้น แล้วก็หวังว่าเมื่อเราเจอปัญหาใหม่นะครับ เราก็อาจจะ คิดว่า algorithm ใดที่เราเคยศึกษามาเนี่ยนะฮะ มันจะเหมาะกับปัญหาใหม่ที่เราเจอ จะนำเอาแบบไหนดีมาประยุกต์ กับปัญหาใหม่ เพื่อได้ algorithm ใหม่ กลวิธีการออกแบบ algorithm เนี่ยนะครับ ก็มีหลากหลายแบบครับ เริ่มตั้งแต่แบบแรกนะฮะก็คือ brute force นะครับ force ที่แปลว่าแรงเนี่ยนะ brute นะครับก็แปลว่าป่าเถื่อนเนี่ยนะฮะก็คือ ลุยหา คำตอบทุกรูปแบบ ก็มักจะได้ algorithm ที่ช้าหน่อย แต่ไม่แน่บางครั้งก็ เร็วพอใช้ แต่ก็มักจะเป็นจุดเริ่มที่ดีในการปรับปรุงไปสู่ algorithm อื่นๆก็ได้ หรือเทคนิคนึงนะครับที่เรียกว่า divide and conquer ก็เป็นกลวิธีในการที่จะแบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อย แก้ปัญหาย่อยๆเพื่อให้ได้คำตอบ แล้วนำคำตอบมาประกอบกัน กลายเป็นคำตอบของปัญหาใหญ่อันเดิมที่ได้รับ หรืออีกรูปแบบหนึ่ง Dynamic Programming ที่คล้ายคลึงกับ Divide and Conquer แต่อาศัย การหาคำตอบย่อย คำตอบของปัญหาย่อยๆทุกๆปัญหา จำคำตอบเอาไว้ แล้วนำมาประกอบกัน ให้ได้คำตอบของปัญหาที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนพบ กับปัญหาที่เราได้รับ มีแนวคิดเหมือนกันกับ Divide and Conquer นะครับแต่ลักษณะการเข้าถึงคำตอบเนี่ยจะต่างกัน หรือ algorithm ประเภทที่เรียกว่า greedy algorithm นะฮะ ซึ่งก็จะอาศัยการพิจารณา ลักษณะของตัวข้อมูลที่มีอยู่ลักษณะของสถานะของปัญหาที่มีอยู่ เพื่อตัดสินใจ เลือกคำตอบ โดยใช้เกณฑ์ที่พิจารณาในขณะนั้นๆบางปัญหาก็เหมาะ กับการใช้ algorithm แบบ greedy เนี่ยนะครับบางปัญหาก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าปัญหาใดใช้ได้แล้วเนี่ยก็มักจะได้ algorithm ที่มีประสิทธิภาพ กลวิธีการ State Space Search เนี่ยนะครับก็คือกลวิธีในการค้นคำตอบ มีลักษณะคล้ายๆ brute force ครับแต่เรามีเทคนิคในการเพิ่ม สามัญสำนึกอะไรบางอย่างเข้าไป เพื่อให้การค้นคำตอบนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องค้นในที่ที่ไม่ควรไป นะอันนี้ก็จะเป็นรากฐาน ในการแก้ไขปัญหา จำนวนมากทีเดียว หรือ algorithm ที่อาศัย การสุ่มเข้ามายุ่ง เพื่อตัดสินใจ อะไรบางอย่างระหว่างการแก้ไขปัญหา ก็เป็นลักษณะของ algorithm ที่แปลกใหม่ มีการสุ่ม อาจจะดูแล้วแปลกๆบางครั้งอาจจะได้คำตอบผิดบ้างแต่ก็ภายใต้ ความน่าจะเป็น ที่น้อยมากๆ หรือบางครั้งอาจจะได้ algorithm ที่ทำงานเป็นวงวนไม่สิ้นสุด แต่ก็อีกเช่นกัน ด้วยความน่าจะเป็นที่พิสูจน์ได้ว่าน้อยมากๆ หรือ algorithm ประเภทที่ เรา เข้าใจว่าไม่สามารถหาคำตอบได้ดีที่สุดในเวลาอันจำกัดได้เนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยนไปเป็นหาคำตอบ แบบประมาณ นะคืออาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีพอสมควร ในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็มีรายละเอียดของ algorithm ในลักษณะอื่นๆนะครับที่เขาใช้แก้ปัญหากันในวงการเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะได้นำเสนอกันต่อไปครับ